น่ารักเออ
แม่บ้านผีสิงต้องมา
เข้ากับหน้าลูก
หมุนก่อน
เจล
โอเคได้อยู่ท่าดีอ่ะ
อ้าวเจไม่โอเค
จะไม่โอเค
อุ้ย
ไม่เอาไม่เอา
หนังก็ได้นะเป็นเขาดาวไปนิดนึงแล้วล่ะ
ไหนเออ
ตีมหนังเปลี่ยนอีกแล้ว
เออ
ชักขึ้นมาครึ่งหนึ่งก็ได้ให้เห็น
อ่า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 
เช้าเลยนะ
อยู่นะ
ไปมาก
ตกลงเป็นซามูไรหรือเป็นนายสาว
เฮ้ยเนี่ย
เออเออใช่ถูกแล้วแลบลิ้นต้องแลบลิ้น
นนท์เห็นหน้าอีเท่าเอ็มซีกำลังสองดิ
อะไรนะ
อะไร
งงอะไร
เอ็มซีกำลังสอง
งงอะไร
เออเอาเข้าไปอ่าถ่ายรวมกันนะคะ
คือทุกคนเนี่ย
โอเคครับ
อ่า
โอเคได้ละต่อไป
อ่า
อะไรเด็กไม่มีเพลงรับน้องเหรอวะ มี
อ่า
หนูต้องโพสยังไงที
แบบเออ
เอาเอาเอานี่ไหมพื้นว่างหรือไม่ได้มันแค่ไปแล้ว
ไม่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 เป็นไรเอาเอาเนี้ยแหละอ่ะจิกใส่กล้องนะลูกเนี่ยกล้องเนี่ยอ่า
เย่
โพสลงมา
เดี๋ยวนะ
เออคิวโอมตั้มต้องสยายป่ะไหนหนูลองเออเออนั่นแหละเออ
เอากลางปีก
โอเค
ครับพี่
แต่มันจริงมันต้องมีหัวหัวงูด้วยเนาะ
โอ้ยักไปยักยักยักไปเลยนะยักไปละ
โอ้ย อืมอืมบินไปอียิปต์อะ
ยิ้มพี่พี่
อ่ะทางนี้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 มาเออเออเออโอเคนางพญาไว้นางพญาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกลุงตัดออกไม่ทัน
อ่าไปลูกเออ อืมอืมเดี๋ยวนะฟึบ
เออเอียงข้างอ่ะ
เออ
เออ
เยอยู่คนต่อไป
เจมส์ครับเออ
เจมาเอาไป
เออเอาปะมีไปว่ามีไปอ่ะ
กุญแจนี่เห็นไหมฮะ
ไม่เห็นอะ
ไม่เห็นหรอกกุญแจอะ
อ้าวถือให้
เอาให้เห็น
คืออยากให้เห็นว่าไง
คือเอามาแล้ว
เอามาแล้ว เอามาแล้วอ่ะ
เหมือนปะ
เออ
แขวนให้หน่อยได้ไหม
เอ้ยถ้าเราแขวนปุ๊บเราจะดูเป็นนี่นะเจ้าของห้อง
เป็นผู้คงกดคุกอะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรดี ส่วนนักโทษ
เออ ไปมันต้องให้เห็นหางนั่นน่ะเออ
เออเออต้องถืออย่างนั้นเออ
เดี๋ยวนะเอาเต็มจอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
อ่า
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะดูดิแน่นไปไหมหรือจะเอ้ยไม่ไม่อันอันนี้หัวมันหลุดเนี่ยขนาดเนี้ยหรือจะเอา
เอากว้างกว่านี้หน่อย
เอาไป งั้นเปิดประตูละ
พอแล้ว
อ่ะหนูเอาใหม่งั้นยืนตรงนี้
นี่ไงพ็อป
จริงเหรอ โอ้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ไม่จริงๆไม่ไม่ใช่แล้วว่ามัน
อีกทีลูกอีกที
อ่ะขยับขยับลูกขยับ
เออตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
อันนี้มันมีขายไหมจริงๆไหมไฟเนี่ย
อีเกียพี่
เอาเหรอ
อ่ะมองกล้องนะลูก
เท่าไหร่อยากรู้เท่าไหร่
มันใส่
จิกตามสไตล์นะ
มันใส่ถ่านไหมอ่ะ
เจ๋งเนาะ
อ่ะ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 โอเคโอเคโอเค
ขนาดนี้นะ
เออน่าไปซื้อเนอะคือหมุนไปเรื่อยๆหรือว่ามันจะชาร์จแบตเองหรือว่า
ถ้าเราหมุนอะมันเก็บ
อ๋อเหรอ
ใช่เราจะใช้เมื่อไหร่เราก็กด
อ่ะแปะได้ละ
ดีว่ะ
อันนี้นะ
ไม่ต้องใช้ถ่านด้วย
โอเคโพสจิกกล้องนะ จิกกล้องนะคะเฮ้ยแปะ
อ่านเข้าใจก็ไม่ครับ
จะพังตรงเนี้ยแหละ จะพังตรงเนี้ยแหละ
แหม พี่ตีชงให้ไวเชียว
เดี๋ยวขอเต็มตัวอีกช็อตหนึ่งนะฝนเปิดก่อน
เออ
เดี๋ยวเปิดยังไง
อืมไปได้ไปได้ไปได้
เปิดยังไง
เราเปลี่ยนเป็นพัดไหมพัดไหม
โอเค